ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คือเดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิป ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ไปจนถึง เข้าไป เริ่มจากยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีบัญชีเลย คือผมว่า พอผมนึกย้อนไปแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดแบบว่ากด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 แล้วมันก็อนุมัติเปิดได้เลยไง มันก็จะแบบ ยุ่งยากนิดนึง คือก็ยากกว่าเปิดธนาคารไทยอะครับ เปิดโบรกเกอร์ในไทย ขั้นตอนอะไรที่เราตอนนั้นไม่เคยทำอะ มันก็จะแบบ ไม่ง่ายอะ <laughs> อะไรที่เราไม่เคยทำอะครับ มันก็จะไม่มั่นใจไง แต่ถ้ามีแบบว่า คนช่วยไกด์ จับมือทำเลย ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะดีอะครับ ก็เอาอันตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเลยก็คือว่า เราก็ต้องเปิดบัญชีของ Interactive Broker ให้ผ่านก่อน ซึ่งการจะเปิดให้มันผ่านเนี่ย อ่า เราก็คลิกขวานะครับ ตรงนี้นะครับ Open Account กด Start Application มันก็จะมาหน้านี้นะครับ เราก็ต้องใส่ ก็ใส่ข้อมูลตามที่เขา ขอมา ไปทีละช่องนะครับ Email address username password แล้วก็ confirm confirm password พอเราเสร็จปุ๊บ create account ปุ๊บ ตรงเนี้ยเราก็จะได้ เลข account มาละ พอเราได้เลข account มาปุ๊บเนี่ย เราจะยังไม่สามารถไปซื้อขายของเขาได้นะ เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนที่เขาจะต้องการ เอกสารจากเราเนี่ยประมาณ สามสี่ ขั้นตอนประมาณเนี้ย ตรงเนี้ยครับ ซ้ายมือเนี่ยครับ ตรงเครื่องหมายถูก แล้วพออันไหนผ่านมันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวให้เราทีละอันทีละอันหลังจากที่เข้าไปแล้ว ที่อยู่ผมใช้ แคปหน้าจอของ เอ ไอ เอส Fiber ครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ก็คือเข้าไปในแอป เอ ไอ เอส Fiber แล้วก็ใส่ที่อยู่ เอ้ย แล้วก็เลือกตรงที่อยู่ของเราอ่ะ ตัวแอปมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ตรงข้อมูลที่อยู่ภาษาไทยไม่มีปัญหานะครับ เขาให้ผ่านตรงเรื่องที่อยู่ ก็ขอให้มัน ตรงกับบัตรประชาชนของเราก็พอตรงนั้น ส่วนอีกอันนึง คือ เรื่องของ Information Trading Experience หรือว่า Bank Account Information ประมาณนี้แหละ เขาจะต้องการหลักฐานการที่แบบว่าเรามีบัญชีที่เคยเทรดอยู่แล้วในประเทศไทยเราเนี่ยแหละนะ หรือว่าจะบัญชีไหนก็ได้ครับ แต่ต้องมีหลักฐาน ว่ามีชื่อเราอะ ตรงกันกับ ที่อยู่เราทุกอย่างให้มันลิงก์กันได้ครับ ตอนแรกผมก็เอา ตัวของ Binance ส่งให้เขาดูก็ไม่ได้ไม่ผ่าน ตอนหลังเอาตัว พี ดี เอฟ ที่ทาง โบรกเกอร์ไทยเราเนี่ยส่งมาให้ครับ เวลาเราส่งออเดอร์ไปแล้วอะที่เขาส่งมาให้ในอีเมล ก็คือใช้อันนั้นแคปรูปไป แล้วก็พยายามทำลูกศรชี้ให้เขาดูด้วยเนี่ยว่าชื่อเราอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ส่งไปพร้อมกับรูป portfolio เราในสตรีมมิ่ง ว่าเนี่ยชื่อเรา เลขบัญชีเราเนี่ย ตรงกับใน portfolio ว่าเราเคยมีประสบการณ์การเทรดมาแล้ว ก็ส่งไปครั้งแรกไม่ผ่านครับ ก็ส่งไปอีกซ้ำอีกทีนึงก็ข้อมูลเดิมเนี่ยแหละ แล้วก็ไปครั้งแรกไม่ได้วง ชื่อให้เขาดู ไม่ได้ชี้ลูกศรให้เขาดู เหมือนเขาบอกว่าเขา ไม่เจอชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนหลังก็คือวงลูกศรให้เขาดู แล้วก็ทักไปข้างหลังไมค์เขาด้วย ตรง ตรง help ตรงที่แบบว่าติดต่อเขา บอกเขาไปเสร็จครั้งที่สองก็ผ่าน นั่นแหละครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากผ่านแล้วเนี่ย ก่อนอื่นเราจะต้องไปแจ้งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก่อน เพื่อที่จะได้ แบบรับรองมานะครับ ก็จะไปกรอกข้อมูลแป๊บเดียวครับ ไม่นานครับ เราก็เข้าไปเลยที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย จริงๆกรอกอันนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปกดที่ Interactive Broker ให้ได้ใบรับรองมาก่อน เบื้องต้นเราจะต้องเข้ามาที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อมากรอกแบบฟอร์มแจ้งการลงทุนเงินเงินลงทุนในต่างประเทศ ถ้าเราเข้ามาในตอนแรกเข้ามาในบอทจะไม่ใช่หน้านี้ เข้ามาในบอทจะเป็นอีกหน้าหนึ่ง จะเป็นหน้า อาจจะเป็นหน้านี้ หน้าแปลกๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะหา หา ฟังก์ชันยากหน่อย เราจะต้องเข้ามาที่นวัตกรรมภาคการเงิน ไม่ใช่ บริการครับ บริการจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แตะตรงนี้ แล้วเราก็มาแตะตรงนี้ครับ บอท SecureNet เนี่ย Electronic Service ซ้ายมือช่องสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกเข้าไป พอเข้าไปปุ๊บ เราจะเจอหน้านี้ เราก็กดที่แจ้งความประสงค์เงินลงทุนในต่างประเทศ แล้วก็เข้าสู่ระบบ แต่ก่อนก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็คือให้สมัครบริการนะครับ สมัครใหม่ กดสมัครใหม่ไปเลยครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เขาต้องการทุกอย่างไป ก็อันนี้จะเป็นอะไรที่ ง่ายครับ ก็คือเหมือนแค่ลงทะเบียน อันนี้พอดีผมสมัครไปแล้วมันก็เลยซ้ำ ก็คือเข้ามาปุ๊บก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านรหัสผ่านเหมือนตั้งตั้งบัญชีธรรมดาเลย ใส่รหัสใส่ username ธรรมดา พอหลังจากนั้นเราก็จะ ออกไปแล้วก็เข้าไปล็อกอินตาม username ที่เราทำไว้เนี่ย พอไปล็อกอินปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นมาหน้านี้ ว่าให้เราเราจะทำอะไร เราเราก็กดเลือกยื่นในนามตนเอง แบบแจ้งความประสงค์ครับ การลงทุนในตราสารต่างประเทศ ถ้ามันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องมากรุณาเลือก ไม่ต้องเลือก ให้ขึ้นว่าเนี่ยการลงทุนตราสารในต่างประเทศมันจะขึ้นอย่างเงี้ย เราก็กดยื่นแบบเลย ประเภทลงทุนก็คือบุคคลธรรมดาไม่ผ่านตัวแทน ชื่อผู้ติดต่อชื่อเราเบอร์โทรศัพท์เบอร์เรา แล้วก็อีเมลเราที่จะให้เขาส่งใบยืนยันมาให้ แบบรับรองครับเรียกว่าแบบรับรองมาให้ในอีเมล หลังจากนั้นเราก็ ใส่ตัวเลขครับที่เราจะโอนไป เช่นตรงนี้ อ่ะหุ้นตราสารหนี้หน่วยลงทุนเนี่ย ใส่ไป สมมติคนเราจะโอนไป หนึ่งหมื่น ใช่ไหม เราก็ใส่ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดี เท่านี้เลย แล้วก็ถ้าใครเกิดไม่ใช่โอนครั้งแรกครับ เกิดมี ของเก่าอยู่ และอยาก จะบอกเขาว่า เฮ้ย ของเก่าเราเคยโอนไปแล้วนะ ห้าพัน แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะติดดอยเหลืออยู่ หนึ่งพัน เราก็ เราก็พิมพ์ตรงนี้ก็ได้ครับว่า เนี่ยมันเป็นข้อมูลยอดคงค้างการลงทุนปัจจุบัน เราก็บอกเขาไปก็ได้ว่าเนี่ยชุดแรกเราโอนไปแล้ว หนึ่งพัน นะ เอ้ย ห้าพัน นะ แล้วเหลืออยู่ หนึ่งพัน แต่ตรงนี้เราไม่ต้องไปพิมพ์อะไรก็ได้ครับ ถ้าเรา นำเงินกลับเข้ามามันคนละปีอยู่แล้ว มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องภาษีอะไรอยู่แล้วครับ พยายาม เอาเข้ามาก็คือให้มันเป็นปีถัดไปอะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่ได้มีผลอะไรทั้งนั้น เสร็จแล้วเราก็กด submit ไปเลย ปุ๊บ เรียบร้อย แต่อันนี้ผม ไม่ได้จะ submit นะ ก็เลยไม่ได้ โอนอะไร ก็เลยไม่ submit พอเรา submit เสร็จปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้มานะครับ ก็คือใบนี้ จะได้ใบนี้มานะครับ เราก็แคปหน้าจอไว้ เขาจะส่งมาให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แบบรับทราบแจ้งประสงค์ลงทุนในต่างประเทศและอนุพันธ์ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ออกมาแล้ว จากนั้นเดี๋ยวพอเราโอนเงินจากธนาคารเนี่ย ไปเราพอ จากนั้นเดี๋ยวพอเรากดโอนเงินนะครับ จากในแอปพลิเคชันน่ะ กดไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ชั่วโมงสองชั่วโมง เดี๋ยวธนาคารจะโทรหาเราแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะครับว่าธนาคารจะไม่โทร ยังไงเดี๋ยวธนาคารจะโทรมา บอกว่าขอแบบตัวเนี้ย เราก็ส่งไปตามอีเมลที่เขาให้เท่านั้นเองก็เป็นอันจบ พอเราส่งอีเมลไปปุ๊บก็อีกแป๊บหนึ่งเงินก็จะเข้าไปในพอร์ตเราที่เราเปิดไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะต้องกรอกอะไรบ้างนะครับ ตอนโอนออก ตรงนี้แหละครับที่จะต้องค่อยๆทำครับ ครั้งแรกก็จะไม่คล่องครับ ครับเมื่อเราเข้ามาแล้ว ให้เราเลือกที่ Deposit Fund นะครับ Deposit Fund ตรงนี้ จากนั้นเราก็เรียกว่า Make Deposit อ่ะอันนี้ผมมีข้อมูลอยู่ละถ้างั้นเดี๋ยวผมลอง new อ่าถ้าคนไม่เคยจะมาขึ้นหน้านี้เลย คนไม่เคยโอนเข้าไปจะมาขึ้นหน้านี้ ให้เราเลือกอันแรกเลยนะครับ Bank Wire กดว่า get instruction นะครับ แล้วเราก็เซฟไปว่า yes save bank information ก็คือครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลพวกนี้ละ sending institution ก็คือธนาคารของเรา เราก็กดไปว่ากรุงศรี กรุงศรี account number ก็คือเบอร์บัญชีของเรา กด number บัญชีเราไปปุ๊บ account nickname Y กรุงศรี อันนี้คือเราตั้งเองก็ได้นะ แต่คือไม่ได้จำเป็นครับ ไม่ซีเรียสเขาให้อะไรมาก็ใช้อย่างนั้นไปก็ได้ครับ มันเป็นแค่ nickname บอก บอกแค่นั้นเองว่าเดี๋ยวเราส่งไปเนี่ย nickname นี้ชื่อนี้นะของ transaction นี้ จากนั้นเราก็ใส่ตัวเลขครับที่เราจะโอนไปก็คือตัวอย่างเช่น หนึ่งหมื่น เหรียญปุ๊บถ้าเราไปติ๊กถูก มันจะให้ใส่ recurring transaction name อีกทีหนึ่ง ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องติ๊กถูกก็ได้นะ เราก็ข้ามไปเลย มันเหมือนกับเอาไว้เผื่อว่าเราจะโอนมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เขาต้องการให้ดูว่า transaction แรก ชื่อนี้ transaction สองชื่อนี้ เกิดเราจะโอนวันนี้หมื่นหนึ่งเช้าหมื่นหนึ่งเย็นหมื่นหนึ่งเกิดเราโอนมากกว่าหนึ่ง transaction อ่ะ เราก็ต้องใส่ชื่อเล่นของแต่ละ transaction ไงแล้วเกิดเลขมันเหมือนกัน เขาจะได้รู้ว่า อ๋อ transaction นี้มันเรียบร้อยแล้ว complete ไปแล้ว transaction ไหนที่ยังไม่ complete แต่เราคงไม่ใช่แบบคนโอนกันวันละหลายๆรอบไงค่าโอนก็แพงอะครั้งละสองร้อยห้าสิบ เราก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้ครับ ตรงนี้ช่างมัน นานๆโอนที แล้วก็ get wire instruction เลย อันนี้คือข้อมูลที่เรากำลังจะแจ้งให้เขารู้นะครับ อ่า ทันทีที่กดเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้านี้ แคปข้อมูลหน้านี้ไว้ครับ เอาไว้ข้อมูลหน้านี้คือข้อมูลที่เราจะเอาไปกรอกในแอปธนาคารที่เราจะโอนไปก็คือแอปกรุงศรีเรานี่แหละ เราเข้าไปในแอปกรุงศรีกันว่าเราจะกรอกอะไรยังไง ไอ้หน้านี้มันเรียกขึ้นมาทีหลังได้นะ แต่แคปไว้เลยก็ง่ายดีครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวพอเราเข้าไปในแอปของธนาคารเนี่ย ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นกรุงศรีนะครับ เพราะว่าปัจจุบันน่ะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย กรุงศรีค่าโอน ค่าธรรมเนียมการโอนถูกสุดละ สองร้อยห้าสิบ บาท แบงก์อื่นจะเกิน สองร้อยห้าสิบ จะ สองเก้าเก้า สามร้อยห้าสิบ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็มาดูกรุงศรี กรุงศรีเมื่อเราเข้าไปที่ International Transfer ครับ ตรงฟังก์ชันหน้าแรกมาเลยอ่ะ เราก็จะมาเจอกับหน้าที่เขาให้กรอกข้อมูล ซึ่งมันอัดหน้าจอไม่ได้ครับ ผมก็เลยใช้วิธีบอกไปทีละบรรทัดละกัน อันแรกเลยเนี่ย เราจะเจอสกุลเงิน เราก็เปลี่ยนเป็น ยู เอส แล้วก็ใส่จำนวนเงินก่อน มันจะให้มาเป็นออสเตรเลียนะครับ เราใส่เป็นเปลี่ยนเป็น ยู เอส หลังจากนั้นข้อมูลช่องถัดไปก็คือ Bank Country ทำไมพิมพ์ไม่ออก Bank Country เนี่ยให้เราใส่ United States แล้วให้เรา search เลยนะครับ search แล้วเราก็ใส่เป็น United States ไว้ อันถัดไป Bank Name นะครับ Bank Name ใส่ เขาจะให้มาเป็น Citibank อืมอ่า Bank Name คือ Citibank เอ็น เอ ด้วยนะ Citibank N จุด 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 ถัดไปคือ Account Number Account Number ก็คือเลขบัญชีที่เขาให้เรามาครับ เราก็จะใส่ไปว่า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด สอง หก ตามด้วยนะครับ สิ่งที่ตามด้วยก็คือเลขบัญชีเรานะครับ U แล้วก็ใส่เลขบัญชีเราเข้าไปเลยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลัก เลขบัญชีแปดหลักที่ทุกคนจะได้อยู่แล้ว โอเคนะครับ คืออันนี้ผมไอเรื่อง Citibank เนี่ย ผมไม่ได้ชัวร์นะว่าทุกคนจะได้เหมือนกันเนี่ย แต่เอาเป็นว่าถ้าได้ Citibank เอ็น เอ ก็คือตามนี้ครับ แต่คิดว่าทุกคนก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลอัปเดตช่วงปัจจุบันละเดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสาม ไอ บี เอ เอ็น ก็คือปล่อยว่างไปเลยนะครับ ไอ บี เอ เอ็น อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยว่างไป แบงค์แล้วก็อันถัดไปคือ Swift Code ครับ Bank Code Swift Code Swift Code เราก็ต้องใส่ไปตามที่เขาให้มาคือ City ยู เอส สามสาม เอ็กซ์ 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 คือ City ยู เอส สามสาม เอ็กซ์ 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 อันนี้คือ Bank Code ของธนาคารเขา เรียกว่า Swift Code ที่เราได้ยินกันมา ถัดไปก็คือ Bank Branch สาขาธนาคารนะครับ สาขา Greenwich Street จากนั้นอีกอันหนึ่งก็คือ Bank Full Address Full Address ก็ใส่คล้ายๆเมื่อกี้ครับ เต็มไปเลยครับ ก็คือ สามแปดแปด Greenwich Street ก็เมืองนิวยอร์ก ศูนย์หนึ่งสาม United States หลังจากนั้นก็จะหมดละตรงนี้ ให้กด next ไปเลยนะครับ ข้อมูลธนาคารครบละ จะเป็นข้อมูลของ Interactive Broker นะครับ ข้อมูลถัดไป ในตรง name อะครับ name ก็คือ Mister Interactive Broker Mister ทั้งประเทศก็ C U N T R Y country ก็คือ U State State อันนะ ถ้าถัดมาคือ ที่อยู่ของ Interactive Broker แล้วก็ใส่ไปตามหน้าเมื่อกี้นะครับ ก็คือ address นะครับ Interact Broker แอล แอล ซี ก็ วัน พิก วิก อาอา ใครเคยไปเที่ยวป่ะครับ City นะครับ City Greenwich State State Connecticut ก็ Postcode ศูนย์หกแปดสามศูนย์ อ่า ก็ข้อมูลก็จะเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เลื่อนลงมาเนี่ยจะเป็นข้อมูลของ ตัวเราละ ก็ Purpose ก็ investing ครับ ก็เขียนเข้าไปว่า purpose ผมเขียนไปว่า investing แล้วก็ชื่อนามสกุลที่อยู่เรา ข้างล่างก็จะ ไม่มีอะไรที่มันน่าสงสัยละ ปุ๊บ อ่า แค่นั้นเลยครับ พอเรากรอกเสร็จปุ๊บ เราก็กด next ต่อไป จน confirm โอนเงิน แต่ว่าเรากดไปแล้วเนี่ย ยังเงินมันยังไม่ได้โอนหรอกครับ มันก็ไม่ได้ไปไหนอะ เราต้องรอให้ ธนาคารเนี่ยเขาโทรกลับมา โทรกลับมาหาเราแล้วก็ ขอใบรับรองจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ส่งไปให้ในให้ส่งไอ้ใบรับรองที่เราแคปหน้าจอไว้ ไปทางอีเมลที่เขาจะบอกเรามา พอส่งไปเสร็จปุ๊บแป๊บเดียวเดี๋ยวเงินก็จะเข้าไปในพอร์ตเรียบร้อย ใครไม่ทันก็ค่อยๆดูนะครับ ทีละ step กรอกถูกตามนี้เงินเข้าแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ